สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะนะ ในเดือนนี้ของชาวราศีมังกร ทุกสาขาอาชีพ เป็นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ แถมหนำซ้ำมีงานเยอะภาระหนัก มีงานใหญ่เข้ามาให้คุณทำด้วย บางท่านเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานก็แล้วไป แต่บางท่านกำลังจะเจริญก้าวหน้า อันนี้งานเข้านะคะ งานเข้าก็ต้องโชว์ฝีมือกันหน่อย แต่ดูท่าจะไปได้ดีซะด้วยนะคะนะ ส่วนท่านที่พ่อค้าแม่ขายล่ะ ก็ไปได้ดีเช่นกันค่ะ ขึ้นมาซะขนาดนี้นะ อืม ใช้มนุษยสัมพันธ์เข้าแลกนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีนะคะ เน้นนะคะ เน้นการแต่งตัวหน่อยนะคะ เพราะว่ามาประกบแบบนี้นะคะ ตัวคุณเป็นควีนเหรียญนะคะ ก็คงจะไม่ถึงขั้นต้องใช้แบรนด์เนมหรูๆ กระเป๋าใบละสามล้านนี่ก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ให้มันดูดีไว้ก่อนนะคะ นะ ไม่จำเป็นนะคะ นะ ควีนเหรียญขึ้นนะ มันไม่ มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นนะ คือคุณต้องเข้าใจเอาเองอะท่านชายก็เหมือนกันนะคะ ดูดีอย่างไร ดู smart อย่างไร ในเดือนนี้ต้อง ต้องจินตนาการออกว่าเราควรจะวางตัวอย่างไรด้วยนะ ในเรื่องงานทุกสาขาอาชีพนะคะ ถ้าหากเป็นยูนิฟอร์มก็แล้วไปนะ อาจจะมีปากกาก็ได้เสียบไว้ที่อกเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ปากกายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ย นิดนึง อาจจะไม่ต้องแพงมาก นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ก็ได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องแพงทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ แต่การที่เราจะใช้ประโยชน์กับมันตรงนั้น ทำกับเนื้องานตรงนี้แหละ สำคัญมากนะคะ นะ เพราะว่าไพ่ความรู้ค่ะ ไพ่พระมันขึ้นข้างบนคุณนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือไพ่งานที่เป็น เขาเรียกว่างานที่มีภาระ งานระดับผู้จัดการเขาทำกันน่ะนะ เห็นไหมความสามารถพิเศษเข้ามาช่วยเห็นไหม มันจะมาตรงนี้พอดี แล้วก็แวบตรงมาตรงคุณนี่พอดีเลยนะ ซึ่งเดือนนี้ตัวคุณดีเยี่ยมนะคะ การเงินก่อน การเงินของคุณ ไพ่เงินขึ้นมาหนึ่งใบก็คือควีนเหรียญ ราชินีเหรียญนะคะ ก็ ต้องประหยัดด้วยนะคะ ไม่ใช่ช็อปเพลินนะคะ เงินได้มาเยอะอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลหรอกงานขนาดนี้นะ อืม อย่าลืม ใช้ความคิดอย่างคนสมัยใหม่ อย่างคนมองโลกแห่งอนาคตด้วยนะในเรื่องงานนะ ทุกสาขาอาชีพนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดแล้วเราจะทำอยู่อย่างนั้นตลอด ไม่ใช่นะคะ กล้วยทอดเราต้องเป็นอีกแบบนึงนะ อืม อย่างนี้นะ เป็นต้นนะคะ เนี่ยค่ะ มองไปข้างหน้า อนาคตในเรื่องนี้เป็นเรื่องงานนะ นะ อ่ะ สับ สับมาเรื่องงานอีกแล้ว การเงินดีโอเค แต่ต้องประหยัดนะคะ แยกแยะเงินช้อปปิ้ง เงินใช้จ่ายภายในครอบครัว เงินเก็บ อย่างนี้นะคะ นะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพโอเคดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดนะคะ แต่ในบางท่านหากเป็นหอบหืดอยู่แล้วก็ ไปหาหมอรักษาก็หาย นะคะ หมั่นดูแลตัวเองก็ดีขึ้นมาอีก ไม่ได้มีปัญหามากมายอย่างนั้นนะคะ อืม ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันก่อน เอาคนโสดก่อน ตามสไตล์ คนโสดถ้าหากคุณเคยมีแฟนแล้ว คุณควรที่จะรักษาแผลใจตัวเองให้ หายขาดซะก่อน นะคะ บางท่านในแผลสดเลือดสาดเลย นะคะ แผลสดเลือดสาดเลย ก็ต้องรักษาแผลใจตัวเองให้หายก่อน แต่ดูท่าจะหายดีแล้วเพราะว่ามีนี่ค่ะ ไพ่พระมาประกบอย่างนี้ นะ ก็ อืม ควรจะ ทำตัวให้ อ่า ดู เป็นคนที่จริงจังกับงาน รับผิดชอบในหน้าที่ครอบครัวดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตาทวด ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ อะไรอย่างเงี้ย คนคนนั้นเขาจะเห็นคุณทำอย่างเงี้ย ประจำ และเขาจะชอบ คนที่มีความรับผิดชอบสูง นะคะ นะ แบบนี้นะ ถึงไพ่คู่มันจะไม่ขึ้นนะคะ แต่เราก็ควรจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วย เนาะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว อืม ระวังเรื่องมือที่สาม ระวังเรื่องรักสามเศร้า โดยเฉพาะท่านที่อยู่ห่างกัน นะ เอ่อ อย่างที่พูดไปตอนต้นคือการดูแลตัวเองให้ดูดี นะ ไม่ใช่ว่าอ้วนเพละแล้วมันจะดูดีไม่ได้ ต้องเข้าใจใช่ไหมคะ ทำให้ตัวเองดูดี นะ นะ แล้วก็ดูแลการเงิน ทางบ้านให้มันดีๆ นะ เพราะว่า มันขึ้นมาอย่างเงี้ย เกรงว่าจะมีมือที่สามเข้ามาแทรก เพราะฉะนั้นเราเราต้องอัปเกรดขึ้นมาสักนิดนึงในทุกๆเรื่องในบ้าน นะ อย่าขุดเรื่องเก่าที่เคยทะเลาะกันมาพูดเป็นอันขาดในเดือนนี้ นะคะ ใช้คำพูดคำจาอ่อนหวานเข้าไว้ นะคะ อืม แบบห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันกินข้าวไหม กินข้าวกลับบ้านมาหรือยัง กินข้าวมาหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย อ่า วันนี้ทำงานเหนื่อยไหม ดูท่าทางหน้าตาเพลียๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่างาน งานเยอะอะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับทั้งตัวคุณและทั้งแฟนคุณเลยนะ นะ แต่ไม่ต้องห่วงงานขนาดนี้เงินก็มา มันก็แฮปปี้ใช่ไหมคะ นะ อ่ะ สิ่งที่จะติติงในหน้าไพ่นี้คือเรื่องคู่ คือมือที่สาม ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในชีวิตของคนมีคู่ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรแค่กิ๊กเฉยๆ อยู่ที่ว่าเราจะ control คนของเราอย่างไร ซึ่งจะต้องใช้สติปัญญาพอสมควร ถามว่ามันมีโอกาสที่จะแยกไหมไม่มีโอกาสแยกเพราะว่า ไพ่พระนะคะ ขึ้นอยู่บนตัวคุณแสดงว่าตัวคุณก็มีสติปัญญาขั้นสูงพอสมควร และคุณก็รู้ว่า แฟนของคุณเป็นอย่างไร คุณน่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ นะคะ นะ นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็ หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ